สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อจุดประสงค์และภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณคืออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์สจะทำไพ่ให้เลือกแล้วกันนะคะ สองกองเนาะจุดประสงค์นะคะของทั้งสองกอง กองที่หนึ่ง Key of Light นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะให้ดูชัดๆนะ กองที่สองค่ะ Soul Shine กองที่หนึ่งนะคะ เป็นอย่างนี้ Key of Light หมายเลขที่ ยี่สิบหก แล้วก็กองที่สอง Soul Shine หมายเลข สิบสี่ ค่ะ เลือกได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หมายเลข ยี่สิบหก Key of Light นะคะ เอ่อ หรือเลข แปด นั่นเองนะคะ หกบวกสองเป็นแปดเนาะ ก็คือความไม่สิ้นสุดนะคะ ความเป็นเหมือนเลข Infinity ก็ได้ค่ะ กุญแจแห่งแสงสว่าง เหมือนคุณนะมีพลัง มีพลังในตัวเอง มีพลังอำนาจนะคะ ขอให้คุณยึด เอ่อ ยึด เอ้ย ขอให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทางไหนหรืออะไรยังไง แล้วก็ถ้ามันมีพลังงานแบบที่มันไม่ใช่ของคุณนะคะ แบบว่าอะไรที่มันคอยยึดคุณไว้ แบบว่าความกลัวอารมณ์ต่างๆอะค่ะ เอ่อ ไอ้พวกความกลัวความกังวลหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนให้คุณเคลียร์ออกไปให้หมดนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงไอ้พลังงานลบตรงเนี้ยค่ะ มันจะปิดกั้น มันจะปิดกั้นพรสวรรค์ ปิดกั้นศักยภาพของคุณ ปิดกั้น เอ่อ สิ่งที่คุณจะได้เจอสิ่งที่ เอ่อ จักรวาลจะมอบให้อะค่ะ คุณมีคีย์อยู่แล้ว คุณเป็นคีย์หลักเลย ที่คุณอาจจะมีภารกิจแบบเป็นแสงสว่างลงมาเป็นแสงให้กระจายไปกับผู้คนนะคะ มันทำให้มาช่วยให้ผู้คนได้ตื่นรู้มากขึ้นก็ได้ค่ะ ตรงเนี้ย เอ่อ คุณเหมือนแบบไอ้พลังงานตรงเนี้ยค่ะ มันจะช่วยปลดล็อกคุณไปเรื่อยๆนะคะ แบบเคลียร์สภาวะต่างๆไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเพิ่มนะคะ จุดประสงค์และภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณคืออะไร ที่คุณลงมาเกิด Master Hilarion and Archangel Raphael อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ ใครแปลได้แปลด้วยนะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบแปด The Pink Rose of Lady Nada Nada อีกหนึ่งใบนะคะ ปึ๊บ Merkaba Spiritual Protection อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจัดให้มันอยู่ในกลึงกึ่งกลึง <laughs> กึ่งกลางก่อน คุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ภารกิจของคุณมันยิ่งใหญ่ด้วยอ่ะ มันแบบ ภารกิจของคุณนะคะ ก็คือการลงมา เอ่อ จุดประสงค์ของคุณนะคะ คุณมาเพื่อพัฒนาพลังจิต พัฒนาจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันเหมือนแบบถ้าสมมุติแบบคุณมีการยกระดับจิตขึ้นไปที่ระดับสูงแล้ว ขึ้นความถี่ของคุณสูงแล้วค่ะ ตรงเนี้ยมันจะไปกระตุ้นนะคะ แสงของคุณน่ะ มันสามารถไปกระตุ้นผู้คนน่ะให้ตื่นขึ้นได้ เหมือนคุณเป็นแสงสว่าง คุณเป็น เอ่อ ผู้สร้างก็ได้อะค่ะ ตรงเนี้ยแล้วก็คุณมีพลังงาน มีพลังของการ ฮีลลิ่ง ด้วยนะคะ แบบว่าเยียวยาผู้อื่นนะคะ หรือว่ามอบแสงสว่างให้ผู้อื่น เป็นแสงให้กับผู้อื่นๆนะคะ เป็นแรงบันดาลใจ เอ่อ เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะ เหมือนแต่ว่า แต่ว่าเหมือนคุณต้องมาเรียนรู้ชีวิตก่อน คุณต้องเจอ ต้องผ่านความเจ็บปวด ต้องแต่จริงๆเนี่ยเหมือนจากที่เฟิร์สดูหน้าไพ่นะ ที่ เอ่อ คนที่โดนดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เฟิร์สคิดว่าคุณน่าจะผ่านอะไรตรงนี้มาหมดแล้วอะ แล้วก็เหมือนตอนนี้อยู่ในช่วงยกระดับจิตแล้วพลังงานของคุณนะคะ อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงแล้วด้วย แล้วก็บางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นแม่หมอหรืออาจจะเป็นผู้ที่ให้ความรู้เป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับการ ฮีลลิ่ง ช่วยเหลือผู้คนนะคะ แล้วก็เอ่อทำให้ผู้คนได้ตื่นรู้พอแบบเหมือนคุณยกระดับจิตของคุณได้สูงขึ้นใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นแสงให้กับผู้คนพอคนใกล้ตัวได้เห็นหรือเอ่อคุณได้เอ่อฉายแสงหรืออะไรออกไปอะค่ะ ตรงเนี้ยเหมือนแบบเหมือนเอาใหม่นะคะ เมื่อกี้พอดีมีคนโทรเข้ามาแล้วคลิปมันตัดไป ก็เหมือนแบบถึงตอนที่ฉายแสงใช่ไหม เอ่อ พอคุณเหมือนได้ take action หรือแบบฉายแสงหรืออะไรก็ตามออกไปอะค่ะ พอผู้คนมาเห็นนะคะ พลังงานที่ที่เขาเริ่มเข้ากระบวนการตรงนี้ค่ะ พอเขาได้เห็นนะคะ มันก็จะเป็น guideline เป็นอะไรให้กับผู้คนได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ก็ให้คุณเชื่อมต่อกับภายใน แล้วก็ให้ภายในของคุณจิตวิญญาณของคุณสัญชาตญาณของคุณนำทางต่อไปนะคะ มันจะคอยมันจะมีทรายมีสัญญาณ มีสารจากสื่อจากเพลงหรืออะไรต่างๆนานาเข้ามาให้คุณรู้เองนะคะ ตรงนี้ก็สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หมายเลขสิบสี่โซชาย คุณมีจิตวิญญาณของความเป็นเด็กนะ หรือคุณอาจจะเป็น starseed ก็ได้ค่ะ แบบว่าคุณเลือกลงมาเกิดเพื่อที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมี มาแบบมา เรียนรู้ชีวิตอะค่ะ มาแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือมารับเพื่อน มารับใครกลับบ้านก็ได้ กลับดาวของคุณนะคะ ประมาณนี้จะจากที่เฟิร์สเข้าใจนะ เหมือนบางทีอะค่ะ คุณต้อง เอ่อ ฟังเสียงสัญชาตญาณคุณอยู่กับตัวเองให้มากๆ ตรงนี้ค่ะ คุณถ้าเกิดพลังงานบางคนนะคะ ที่ ที่แบบตอนนี้เหมือนกำลังจะเข้าเส้นทาง กำลังจะค้นพบตัวเองอะ เฟิร์สคิดว่านิสัยของคุณนะคะ จะเป็น feel ที่มีโลกส่วนตัวนะคะ แบบอยากจะช่วงนี้อาจจะมีการแบบอยากปลีกวิเวก หนีจากความวุ่นวาย ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย หรือคุณจะพยายามปลีกตัวออกจากแบบกลุ่มคนที่แบบมีการนินทากันหรืออะไรเงี้ย คุณจะไม่ชอบอยู่อะค่ะ คุณจะชอบแบบมาชอบเรียนรู้ชอบอะไรแบบเหมือนแบบ ชอบอยู่คนเดียวค่ะ เรียนรู้อะไรบางอย่างอะค่ะ เหมือนมีการลงมาเรียนรู้อะไรบางอย่างมาเข้าใจโลก แล้วก็เป็นพลังงานของ การที่คุณชอบการผจญภัยก็ได้นะ เหมือนคุณมาผจญภัยในโลกมนุษย์อะค่ะ มา สร้างสรรค์ เอ่อ ลงมาสร้างสรรค์บนโลกมนุษย์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองเปิดเพิ่มกันค่ะ Family of Light Dark Angel ว้าย ไพ่ตก Initiation Initiation by Water คุณมีครอบครัวนะแบบ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครอะไรยังไงในเรื่องนี้ใช่ไหม ก็ลองเข้ามาเข้ากลุ่มได้ เฟิร์สมีกลุ่ม Starseed Lightworker นะคะ เป็นอันเนี้ยเนี่ย Family of Light เนี่ย มันบ่งบอกถึงเหมือนคุณจะ ได้เจอครอบครัวนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนแบบคุณ ที่คุณลงมาเกิดใช่ไหม คุณโดนตัดความทรงจำ คุณแบบว่าอะไรที่เป็นคุณอะเป็นคนที่มีศักยภาพ มีพรสวรรค์ มีความสามารถมากๆเลยอะ แต่ว่ามันโดนปิดกั้น ด้วย เอ่อ ดี เอ็น เอ เรื่อง ดี เอ็น เอ ค่ะ เดี๋ยวคุณอันเนี้ยต้องไปศึกษาทีหรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้ แล้วก็คุณจะได้เจอกับครอบครัว แสง คุณจะได้เจอแบบครอบครัวแสง Lightworker มาเพื่อที่จะแบบอาจจะมาตามเพื่อนๆ ของดาวของคุณกลับบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ พลังงานของคนกองนี้ใช่ไหมคะ เฟิร์สคิดว่า เอ่อ ตอนนี้คุณอาจจะยังจำตัวเองไม่ได้ ยังจำตัวเองไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคุณมีการฝึกจิตเนี่ย เหมือนคุณมายกระดับจิตใช่ไหม พอจิตคุณอยู่ในพลังที่ความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ เอ่อ ฝึกสมาธิ แล้วก็พยายามเชื่อมต่อกับภายใน เชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า เชื่อมต่อกับ higher self ของคุณนะคะ ตรงเนี้ยมันจะนำทางให้ จะนำเป็น เป็น เป็นสื่อ เป็นอะไรที่นำทางคุณ ให้คุณจำตัวตนของคุณได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือการฝึกสมาธิฝึกจิตอะค่ะ ให้มันนิ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อมต่อกับภายในให้ได้ คุณจะ คุณจะรู้เองเวลาที่คุณเชื่อมต่ออะค่ะ ให้ฟังเสียงสัญชาตญาณ ฟังเสียงข้างในของคุณให้ดีอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ เฟิร์สคิดว่ามัน เอ่อ ไพ่ใบเนี้ยค่ะ เหมือนเขาบอกประมาณว่า ให้คุณเคลียร์อะไรที่เป็นพลังงานคลื่นความถี่ที่ต่ำอะค่ะ เคลียร์พลังงานลบออกไป อะไรที่เป็นลบ อะไรที่มันไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ให้เคลียร์ไปกับน้ำก็ได้ พลังงานของน้ำ ก็การอย่างเช่นการอาบน้ำหรือการแช่น้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ การ grounding ก็ได้นะ ตรงนี้จะช่วยให้คุณเคลียร์พลังงานลบออกไปได้นะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้พลังของคุณเสถียรมากขึ้น แล้วเดี๋ยวคุณนะคะจะได้ค้นพบ คุณจะจำตัวตนของคุณได้ คุณจะได้ค้นพบตัวตนของคุณจริงๆ ตัวตนที่เป็นคุณจริงๆก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ เพิ่งได้ไพ่มาใหม่ แต่ก็อยากจะลองอ่านดูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ อาจจะเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างนะคะ ก็ขอจบการทำคลิป Pick a Card เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ